สวัสดีค่ะทุกคน ประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่เพลงชาติจะดังทุกวันตอน 8 โมงเช้าและ 6 โมงเย็น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน จะทำอะไรอยู่ ทุกคนก็จะหยุดเพื่อแสดงความเคารพ และพี่ๆทหารกลุ่มนี้ก็ได้ทำคอนเทนต์ออกมาให้พวกเราได้คลายเครียดกัน แต่ละคนกำลังซดก๋วยเตี๋ยวกันอย่างเมามัน เส้นยังไม่ทันได้กลืนเลย เพลงชาติก็มา บางคนเพิ่งจะคีบเข้าปาก ยังไม่ทันได้เคี้ยวเลย ก็ต้องค้างไว้แบบนั้น ถึงจะมีคนโดนขวดเคาะไปหนึ่งโป๊กก็เถอะ คลิปนี้เพิ่งจะถูกโพสต์บนโซเชียลจีนเมื่อไม่กี่วันมานี่เอง มียอดไลค์เป็นหมื่น คนมาคอมเมนต์เกือบพัน เราก็ไปดูกันว่าพวกเขาคอมเมนต์กันเอาไว้ว่ายังไงบ้าง คนแรกก็บอกว่า นึกถึงตอนดูหนังในโรงหนังไทยเลยอะ อยู่ดีๆ ทุกคนก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกันหมดเลย คอมเมนต์ต่อไป เพลงชาติไทยเพราะมากเลยนะเนี่ย คนต่อไปก็สงสัยว่า คนไทยก็ใช้ตะเกียบเหมือนกันเหรอ ฉันนึกว่ามีแค่จีน เกาหลี ญี่ปุ่นที่ใช้ซะอีก คนต่อไปก็เป็นคนมาเลเซียนะคะ ที่มาเลเซียของพวกเราก็เหมือนกันเลย ได้ยินเพลงชาติเมื่อไหร่ก็ต้องยืนขึ้น คนเดินอยู่ตามท้องถนนที่ได้ยินก็จะยืนด้วยเพื่อแสดงความเคารพ เพลงชาติก็แค่ไม่กี่นาทีเอง คอมเมนต์ต่อไป ฉันสงสัยมากเลย ถ้าช่วงนั้นกำลังปล่อยอึได้ครึ่งทาง แล้วก็ได้ยินเพลงชาติดังขึ้นมา ทุกคนจะลุกขึ้นยืนทันทีโดยที่ยังไม่เสร็จเลยเหรอ แล้วถ้าครึ่งหลังกลั้นไม่อยู่จะทำยังไงเนี่ย คนต่อไปก็บอกว่า ในแววตาของเขามันเต็มไปด้วยคำถามว่ากินหรือไม่กินดีนะ คอมเมนต์ต่อไป นี่ถ้าหันมาสบตากันตอนนี้ถึงกับพ่นบะหมี่ออกมาเลยนะ คนต่อไปนะคะ สองคนนี้อายุยังไม่เท่าไหร่เลย แต่ไว้หนวดเคราเป็นคนแก่ซะแล้ว คอมเมนต์ต่อไป ถ้าตอนบุกโจมตีแล้วเปิดเพลงชาติของฝั่งตรงข้าม แบบนี้ก็จะไม่มีใครกระดุกกระดิกใช่ไหม จะได้จับตัวได้ตรงนั้นเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ นี่ถ้าฉันลุกขึ้นยืนตอนที่ยังคาบบะหมี่อยู่ในปากแบบนี้ หัวหน้าฉันเตะกระเด็นเลยนะเนี่ย คนต่อไปก็บอกว่า ถ้ากัดเส้นก๋วยเตี๋ยวของไทยขาดจะผิดกฎหมายไหม คนต่อไป อย่างน้อยก็กินก๋วยเตี๋ยวให้หมดก่อนเถอะ แบบนี้มันขำเกิน คอมเมนต์ต่อไป ฉันเป็นคนมาเลเซีย ฉันสามารถร้องเพลงชาติไทยได้นะ ไม่ได้พูดเล่น ฉันไม่ได้อยู่ประเทศไทยหรอก แต่ที่ฉันร้องเพลงชาติไทยได้ เพราะคุณยายของฉันเป็นคนไทยน่ะ คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่า อาจจะเป็นเพราะธรรมเนียมต่างกันละมั้ง พวกเราน่ะ เวลาฟังเพลงชาติและยืนตรง ก็ไม่จำเป็นต้องคาบก๋วยเตี๋ยวไว้ในปากก็ได้ คนต่อไปนะคะ ประเทศไทยน่ะ ทุกวันตอน 8 โมงเช้าและ 6 โมงเย็นเขาจะเปิดเพลงชาติ ตอนที่ฉันไปเรียนหนังสือที่ประเทศไทย ทุกคนจะหยุดยืนตรงกันจริงๆ คนต่อไปก็หัวเราะมาเลยว่า ฮ่าฮ่าเป็นแบบนี้จริงๆนะ ลูกสาวฉันน่ะเรียนอยู่ที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปก็สงสัยว่า ถ้าในประเทศไทยมีคนกำลังกินข้าวได้ครึ่งทาง แล้วฉันก็ไปเปิดเพลงชาติไทยวนอยู่ข้างๆเขาหลายชั่วโมง จะเป็นยังไงนะ คอมเมนต์ต่อไป ตอนที่กำลังบรรเลงเพลงชาติไทย ทุกคนจะหยุดยืนตรง รวมถึงชาวต่างชาติก็ด้วย คนต่อไปนะคะ เพลงชาติน่ะ ปกติแล้วในประเทศจีนจะบังคับให้คนยืนตรงก็ต่อเมื่อมีพิธีใหญ่หรือพิธีเชิญธงเท่านั้น ส่วนชีวิตประจำวันก็แค่ฟังเฉยๆ คนสุดท้ายก็มาให้ข้อมูลเอาไว้ว่า ประเทศของเราก็มีข้อกำหนดให้ยืนตรงเคารพธงชาติเมื่อได้ยินเพลงชาติเหมือนกัน แต่ในชีวิตประจำวันก็ไม่ได้เปิดเพลงชาติกันบ่อยๆ ที่โรงเรียนก็ไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้น ส่วนในทหารนอกจากในพิธีการก็ไม่ได้เปิดสมๆ เป็นยังไงบ้างคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวคลายเครียดที่พี่ๆทหารเขาตั้งใจทำคอนเทนต์ออกมาให้ดู คงอยากให้ผ่อนคลายกันบ้างในสถานการณ์แบบนี้นะคะ อย่าจริงจังกันนะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า